ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวออกไปให้ค่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องออกหรอก มาพอดีเลย
ฮะ มาพอดี มาพอดีอะไรเหรอคะ
ก็ฉันกำลังอยากอยู่พอดีเลยอ่ะ
อยากอะไรเหรอคะ อยากเข้าห้องน้ำเหรอ เดี๋ยวฉันออกไปข้างนอกให้นะคะ
หืม ไม่ใช่ ฉันอยากจะชวนเธอมา
คืออะไรอะคะ
ฉันต้องรู้จักเธอก่อนสินะ ฉันชื่อว่าคาเพลล่านะ เรียกสั้นๆว่าคาเพียวก็ได้ แล้วเธอล่ะชื่ออะไร แล้วมาบ้านฉันได้ไงอ่ะ
ฉันชื่อลี่ค่ะ เป็นลูกของครูโจ วันนี้ครูโจมาคุยกับแม่คาเพียวอะเราก็เลยมาด้วย
อ๋อ ครูโจ ครูที่โรงเรียนใหม่เหรอ ถ้างั้นน่ะ ตอนเนี้ยเธอก็ว่างนะสิ งั้นเราสองคน
ฮะ